ย่างปลาขาวหน่อยครับพี่น้อง กับต้มปลาด้วยพี่น้อง อยู่ครับทีมงานนะคือเขาครับ ไอ้ห้ำหน่อยเฮ้า
แซ่บคือเก่า หาเฮ็ดแนวอยู่ในกินละ
ครับผม
ของ มันใหม่มันพลาสติกเลย นะ มันสมกันอยู่นี่แหละครับผักอีตูนี่ เหมือนกันได้อยู่หรอกแต่ว่ามันใส่ผักขะแยงก่อน มันหอม ผักขะแยงกับปลูกเองเด้อพี่น้องผักอีตูซื้อเอาครับ
ข้าวแย่งปลูกเอง
แต่ว่าผักอีตูมันอยู่ข้างหลังบ่ได้ไปเก็บก็เลยต้องซื้อเอา อยู่นี่มีแต่กะเพราบัด นี่แน่
กินเลย
แห้งแต่มันเลี้ยงกันดีเด้ แต่ว่าปลามันแช่เย็น
ปิ้งปลาขาวปลาซอยหน่อยพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามันบ่ค่อยสดปานใดเพราะว่า ซื้อมาไว้ ถ้าสดๆนี่โอ้ สุดยอดเลย
ก้อยเนาะ แล้วพี่น้อง อันนี้อยู่เนี่ยกินคือเก่าฮะพี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้ ปรุงรสชาติก่อนจะค่อยเอาปลาใส่ เหลืออยู่แต่อันนี้ละบาด
เฮ็ดปลาไปครับพี่น้อง กินนำกันเด้อครับพี่น้องเอ้ย ฝีมือทำหน่อยนะครับพี่น้อง ต้มปลาขาวหน่อยฮะล่ะครับ เมนูอาหาร ตอนเช้าเฮานี่พี่น้องกับย่างปลา
กลุ่มกำลัง
เอาบันไดมาปีนเอามดแดงด้วยพี่น้องใส่ต้มปลา แล่นเลยแล่นเลย โอ้ ไปมาที่นี่ไปไป ใส่ลงไปครับพี่น้องมดแดงเข้า
ของแท้ของแท้
ไปไป นี่ครับ
เชฟที่เมือง
ขึ้นบ่
ปลาตะพานฝีมือเชฟวันนี้ ของแซ่บ
เป็นไงเชฟ
จางอยู่ครับลูกพี่จางจาง
เข้มแห้งไหลเด้อ
พอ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  โอ้สุดยอดเลยครับ สุดยอด
ขมบ่ ขมบ่พ่อน่ะ
ผมลำลำครับ
โอ้ยบัดนี้พี่น้องลังแสบดีพี่น้องพอดีน้องเอ้ย
กำลังแซ่บ ผมลำลำครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกันครับผมนี่ วันตัวเท่าก็หาแนวกินได้ยากสิได้พี่น้อง เฮา ต้องไป หาตลาดเลยพี่น้องเอ้ย กะเพราตลาด
อ้าวแซ่บแซ่บ
ต้มปลาต้มปลา
มาพี่น้องเอ้ย
ว้าย
กินกัน
ย่างกับมี
นะครับ
มันแซ่บ
แซ่บ ที่มึงแม่จะว่ากันไหน
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง ผมบำลำดีพอด
บอก
ใช่หลาย
บ่ทำบ่ขมเดี๋ยวจะไปเอามะระมาให้ ผู้ใดมาขมแห้ง
ผมกำลังดี
มาเที่ยวมาหาอีสานอยู่กรุงครับมากินเนียวแซ่บเนียวยา มาได้พี่น้อง
ผมดีกันนะพี่น้องเอ้ย
สมได้ของเขาเว้ย
นี่ไง
ปลาไม่ค่อยสดปานใด แต่สดแห้งๆ
กินทั้งต่อเลยพี่น้อง
ย่าง ตัวนี้เขาเอิ้นปลาเหี่ยงก่อน
ปลาแดง
ปลาหางแดงไปเพี้ยนหางแดง
ตะเพียนหางแดง
เนื้อหางแดง
นี่
ผมนี่ครับพี่น้อง
ปลาขาว
เว้ย
ปลาขาวปลาขาวมุ่น ไปห้อง ปลาสูตร สมัยอยู่ บ้านนอกแต่ก่อนเนาะ20-30 ปีที่แล้วนี่โอ้ยจังซี่
ก้อยเนาะ
บ่หลายนี่ในทงหลายคัก ปลาสูตรปลา ปลาขาวปลา อันนี้
เอานี่ย่อแล้วครับ
มีแต่บักพี่รุ่นตั้งแต่กำลังแรงนุ่มอ่ะ ผมดูอันเลยเว้ยแซ่บๆวะแซ่บๆ
ว้า
จักตอนมาใส่อีกเริ่ม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด จับพี่น้อง
แซ่บอยู่แล้ว ขนาดแมงวันยังอยากกินน้ำลองเบิ่งซะแล้ว
<laughs>
บ่แซ่บนะ
แซ่บป่ะครับ
แซ่บ
เออบาตัวนี้
แซ่บแซ่บ แซ่บ นี่ล่ะแต่ว่ามันอันนี้มันก็บ่ คักปานใดแล้วเพราะว่ามันบ่แม่นปลาอันนี้เนาะ ถ้าปลาแบบดิ้นน้องๆน้องๆนี่อุ้ย
มันยังคักเนาะ
บ่อยากสิพากเลยตัวนั้น
<laughs> เอ้ยพี่น้องเนี่ย ตั้งพี่จะอ่านเลยพี่น้องแซ่บหลาย
ตอนนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ แซ่บ แซ่บบ่ตายง่ายดอกพี่น้องเอ้ยถ้ากินข้าวแซ่บ เนาะนี่เอาแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ
กินบ่ปากบ่เว้าเลยพี่น้อง
โอ้แซ่บเนาะ
แซ่บหลาย
พออิ่มละอิ่มละ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ขอบคุณหลายครับ
เอาเลยเอาเลย
<laughs>
ขอบคุณหลายขอบคุณครับ
ครับแม่น ครับ
ผม
คลิปนี้ก็ไอ้ แซ่บคือเขาแซ่บ
ต้ม
นี่ยามใดก็เฮ็ดแต่แนวกินแหละ
ครับผม
ไอ้ ผู้เฒ่าแล้วก็เลยเพิ่นบอกว่าหาเฮ็ดแต่แนวกิน แซ่บเฮ็ดแซ่บเฮ็ดก็แซ่บ
ต้มปลา
กินก็แซ่บ
ครับผมต้มปลาใส่
ใส่ หมูแดงใส่ผักอีตูใส่ผักขะแยงบ้านเฮา
มดแดง ไอ้ตัวครับผม อาหาร
ต้มปลาขาวต้มปลาตะเพียน
ส่งต้นไอ้ต้นเสาคือเก่าเนาะ
ครับ
ครับผมพี่น้องเฮา แล้วคลิป
เขาสวยครับเขาสวยบ้านไอ้ ภาษาไทยบ้านเฮาพุ่นว่าเขาง่ายเขาง่าย แซ่บคือเขาครับ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ได้เพียงเด้อ
ครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มา
เพราะเป็นแรงใจให้น้ำแน่
ครับ
พี่น้อง
ช่องอีสานอยู่กรุงเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งช่องอีสานอยู่กรุง
<laughs>
ช่องน้อยๆ แต่ใจใหญ่กว่าตับเลยครับ
ก็สามีเนาะ
ครับคลิปนี้ก็ฝากสำหรับนะครับเด้อพี่น้องครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมพอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง มาอยู่กับไอ้หำหน่อยหำตรงก็คือเก่าละ
อืม